ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและตอนนี้นักก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบูธของ Maserati นั่นเอง
Maserati ครับ
และท่านสุภาพบุรุษทางซ้ายมือของนัทเอง ต้องอันดับแรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณที่บ้านครับ
พี่ธเนศนะครับSenior Sales Manager ของ
เจ๊ใช่ไหมครับ
Maserati Thailand นะฮะครับผมครับ
Maserati ไทยแลนด์ครับ ครับ
พี่ธเนศครับ อยากจะถามพี่ธเนศว่า ในวันนี้เนี่ยมีรถรุ่นไหนบ้างของ Maserati ที่อยากจะนำเสนอกับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ Maserati ประเทศไทยนะครับ เราก็นำรถมาครบ segment เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น saloon นะครับ ก็คือตัว Maserati Ghibli นะครับ ตัว Mild Hybrid ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็น F1 เทคโนโลยีนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ เป็นเครื่องยนต์สัญชาติอิตาลีเป็น sport car นะครับ แล้วก็downsizing เครื่องยนต์ลงนะครับ ที่เป็นเครื่อง 4 สูบ มีแรงม้าเท่ากับเครื่องยนต์
ครับผม
6 สูบเลยได้ถึง 330 แรงม้า นะครับ แล้วก็ช่วยเรื่องประหยัดด้วย และข้อดีของ Mild Hybrid ของผมคือไม่ต้องเสียบปลั๊กชาร์จ มีไฟวิ่งตลอดเวลานะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นคันทางด้านนู้นนะครับ Maserati Levante นะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้เป็นตัว Volume Maker ของเรานะครับกำลังทำยอดขายได้ดีอยู่เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ต้องเป็น SUV ที่ตอบสนองครอบครัวนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นถ้าคนที่บางทีไม่ชอบรถ SUV ด้วยความที่รถสูงและขับได้คล่องตัวไม่เหมือนรถเก๋งต้องมาลองคันนี้ครับเพราะระบบช่วงล่างของเรานี่ เป็นชั้นหนึ่งเลย ต้องเรียกว่าชื่อว่า Skyhook นะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะคนที่เมารถบางทีคุณนัทแบบนั่งข้างหลังบางคนจะรู้สึกว่า
อ่า ใช่ใช่
นั่งแล้วมันเมารถเวียนหัว ต้องมาลองดูคันนี้ ผมเปิดให้ดูดีกว่าครับ
ได้
ถ้าทางด้านมุมนี้นะครับ จะเชิญทางด้านมุมนี้ให้ดูคัน
ได้เลยครับ
คุณนัทอยู่กับผมนี้เลยครับขออนุญาตนะครับ ครับผม ทางด้านมุมนี้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเราดูจากมุมนี้เข้าไปอ่ะ ที่นั่งตอนข้างหลังอะครับเขาจะสูงกว่าที่นั่งตอนข้างหน้า คล้ายๆเป็นอัฒจันทร์
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับข้อดีของตรงนี้คือด้วยความที่คนไทยอ่ะตัวจะไม่สูงมาก
ครับผม
ถ้าเบาะเตี้ยๆเวลาเราเข้าไปนั่งข้างในอ่ะ พอนั่งปั๊บถ้าเบาะเขาเสมอกันเนี่ย เบาะที่นั่งด้านหน้าจะบังสายตา
อ่า
ทำให้รู้สึกว่าอาจจะเกิดอาการเมารถ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งทำให้ Maserati เนี่ย ถ้าคนที่นั่งเมารถลองมานั่งคันนี้ดูก็จะช่วยอาการนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ ทุกคันบนบูธเนี่ยต้องบอกว่า สำหรับปัจจุบันนะครับ เราก็ใช้หน้าจอเนี่ยเป็นมอนิเตอร์ สามารถเล่นได้ทั้ง Apple แล้วก็ Android
ครับผม
บางคนเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ชอบถ่ายรูปสวยๆ ก็จะเป็น Samsung เป็น Huawei ใช่ไหมครับ
อ่า ครับ ได้หมด
รถบางยี่ห้อขึ้นไปเนี่ยได้แต่เฉพาะ Apple CarPlay แต่ของผมเนี่ยได้ทั้ง 2 ยี่ห้อเลย แล้วก็ยังสามารถใช้ Google Map บนนี้ได้ด้วยนะครับ สำหรับความพิเศษของในงานคราวนี้แคมเปญของเราในงานก็คือว่าซื้อรถในงานออกรถในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยครับ ก็จะได้ฟรี maintenance 3 ปี
ฟรี maintenance 3 ปี
ฟรี maintenance 3 ปีครับ แล้วก็ในแคมเปญพิเศษของในงานนี้ก็คือไม่ต้องดาว อย่าง Ghibli เนี่ยผ่อนเริ่มต้นประมาณ 90,000 กว่าบาท ถ้าเป็น Levante เนี่ยก็ประมาณแสนนิดๆนะครับ ก็สำหรับพิเศษในงานนี้เลยครับผม
เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม
จัดเต็มเลยครับจัดเต็มไม่ต้องดาวน์เพราะว่าจบจากงานนี้แล้วนี่ก็ฟรี
ไม่ต้องดาว
maintenance ก็จะ ไม่มีแล้ว
อ๋อ ก็คือเป็นสิทธิพิเศษ
นะครับ สิทธิพิเศษเฉพาะ
สำหรับผู้ที่มางาน Motor Expo นี้เท่านั้น
งาน ส่งครับแล้วก็รับรถในช่วง ปีก่อนปีใหม่นี้เท่านั้นครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีเวลาให้ตัดสินใจอีกประมาณ
10 กว่าวัน
10 กว่าวัน
ใช่ครับ แล้วก็รถของผมก็ มีรถรอพร้อมที่จะส่งมอบนะครับ อย่าง Ghibli เนี่ยที่เห็นอย่างคันนั้นเนี่ย ราคาเนี่ยก็เริ่มต้นแค่6 ล้านกว่าบาทเอง ไม่แพงสำหรับรถอิตาลีเครื่องหนังระดับโลก
ครับผม
แบรนด์ชั้นนำเป็นแบรนด์ sport car อายุมากกว่า100 ปีนะครับ หรืออย่างใน Levante เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยแค่6 ล้านกว่าบาท 7 ล้านก็ได้แล้ว
อืม
แล้วก็มีแพ็กเกจก็คุณลูกค้าสามารถ config แล้วก็เลือกแต่งรถให้เป็นตามใจตัวเองที่อยากได้ นะครับ คือซื้อรถก็อยากจะเอ๊ะ ไม่อยากได้กล้อง 360 องศาไหมก็ไม่ต้องไปใส่ ไม่อยากได้ Air 4 Zone ก็ไม่ต้องไปใส่เพราะบางอย่างใส่ไปแล้วไม่ได้ใช้ก็เปลืองสตางค์นะครับ
อ๋อคือเลือกได้ ครับผม
เราก็สามารถเลือกได้ตามใจที่เราอยากให้เป็น
อ๋อแล้วเราเป็น adaptation ได้เลยว่า ใส่นี้เราอยากได้ option นี้ option นี้ใส่ได้เราไม่อยากได้
ใช่
option นี้ก็ตัดออกแล้วก็ประหยัดออกไปอีก
ก็ต่อไปสมมติ ใช่อยากได้ล้อเป็น
อ๋อ
22 ได้ไหมก็ใส่ได้ เราก็จะมีห้อง configuration เอาไว้รองรับอยู่แล้วครับ ครับผมยังไงก็
อ๋อ
เชิญ ผู้ชมทางบ้านก็ มาชมงานนี้กับ Maserati ประเทศไทย
เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆสำหรับ Maserati ในปีนี้
ครับผมครับผม ครับผมใช่ครับ
ห้ามพลาดจริงๆนะสำหรับท่านผู้ชมที่มางาน Motor Expo 2021 นะฮะ
ครับ
สำหรับบูธ Maserati รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
แน่นอนครับ ยินดีครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ
โอเคครับ ครับผมขอขอบคุณพี่ธเนศมากๆนะครับที่สละเวลาครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากคุณนัทครับ
ครับและจะเป็นบูธอะไรถัดไปนั้นเดี๋ยวตามนั้นมาเลยครับผม